หยังนะเนาะก็ ต้นนี้มันเป็นอีหยังวะกากบาทอีหยังวะ บ่ฮู้คือกันละบ่ค่อยเข้าใจ ยายเล็กคนงามพามาเกี่ยวข้าวเห็นบ่นี่ ยายควรเศร้างามแล้วมาป่ามาดง พามาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าว ขอบคุณค่ะสำหรับเลิฟหนึ่ง อันมือนี่ก็คุ้ยตุ้งเลียงตุ้งเลียง บ่แม่น ขอบคุณนะคะมาสักครู่ก็จะกลับบ้าน พามาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าว โอ้ลมเย็นดีแต่ละ หน้าท่าม ยายเหล็กมีหน้าท่ามบ่สวัสดีค่ะเก๋หมู่บ้านเมียน้อยสวัสดีค่ะ พามามื้อนี้พามาตากแดดมื้อนี้ พามาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าว พามาบรรยากาศทงไฮ่ทงนาขอบคุณสำหรับเลิฟสามนะคะ สู่สวัสดีค่ะ พามาเกี่ยวข้าวจะข้าวนี่สิไปเมื่อ มาเบิ่งเขาได้ล่ะบ่แม่นเกี่ยวเจ้าของเอง ย่างลง มาเบิ่งเขากับเมื่อย อ้าว เป็นจั่งใดทางบ้านหมู่เจ้าเกี่ยวคือทางบ้านข่อยบ่ เออ ม่วนเป็นตาหน่ายละวะมาเด้อละวะ เออพามาชมบรรยากาศนะคะวันนี้มาบรรยากาศทงไฮ่ทงนา ตอนนี้เป็นเขาหน้าถ้ำ เขา61พะนะ ข้าวหน้าทาม เกี่ยวแล้วก็ใส่กะละมังแล้วก็ขนเมื่อแล้ววะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ พามาจะคราวก็จะกลับบ้าน มาหาคลิป <laughs> บรรยากาศดีๆท้องฟ้าสวยๆอ่ะ ท้องฟ้าสวยงาม จักหน่อยก็แดดแห้งร้อนอยู่ว่า เขาในป่าได้พี่น้อง ทางนี้หน้าถ้ำเนาะ หน้าถ้ำดินเหนียววิวสวยๆน้องเก๋ว่ะ แม่นวิวสวยๆน้องเก๋ แต่คนนี่ล่ะสิบ่สวยถือกล่องเมื่อยแขน <laughs> ถือกล่องเมื่อยแขน พามาให้กำลังใจคนเกี่ยวข้าว พามาเบิงโคกหนองนาโมเดลนำโคกหนองนาเพิ่น ไปถ่ายคลิปแล้วล่ะ โคกกลางทาม โคกหนองนาโมเดลกลางทาม เพิ่นเฮ็ดไว้อย่างเป็นตาม่วน จ้า เกี่ยวเรื่อยๆ หมู่เพิ่นเกี่ยวก็แล้วแต่ มันแก่ก่อนก็เกี่ยวก่อน พุ้น ทางพุ้นเขียวๆ อยู่ เห็นบ่พุ้น ทางพุ้นมันยังเขียวๆ อยู่ บ่ทันแก่ ตัวนี้เพิ่นแก่ก่อน เพิ่นก็เกี่ยวก่อน นี่ตัวนี้เพิ่นเอาไปเมือนั่น เห็นบ่ ตัวนี้เกี่ยวเสร็จแล้ว ตัวนี้ใช้รถเกี่ยว อันนั้นก็จะเป็นโคกหนองนาผ้าเขียวๆ เห็นไหม เราเลี้ยงหมู เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย ที่เขียวๆ นั่นย่างมาแต่พุ้นแล้ว วังหนึ่งไปถ่ายคลิปเพิ่นมา ทางไปมูลก็อยู่ใกล้ๆ นั่นแหละนะ ไปหันนั้นน้อยๆ ก็ฮอดมูลน้องสุ แป๊บเดียวก็ฮอดมูล ตัวนี้เพิ่นกะ นาโคกนาเทิง เป็นนาทามล่ะ แต่ว่ามันทางโคกมัน ป้าควรคือไม่ เอา ทักแล้ว ยายเล็กคนงามทักแล้ว ทักแต่ก่อนเพื่อนเลย โอ้ย ไปแอบอยู่ตรงไหนเนี่ย ยายเล็กคนงาม <laughs> ทักยายเล็กตั้งแต่ต้นเลย อุตส่าห์มาเลิฟหนึ่ง เอ้า ทักตั้งนานแล้ว ทักตั้งนานแล้วก็ยังขอบคุณเลิฟหนึ่งอยู่ ทีแรก มาก่อนเพื่อนเลย เลิฟเลิฟเหมือนเดิม อ้าวเหรอ พะนะยายเล็ก โอ้ย ทักตั้งโดนแล้วเนาะ คือบ่ได้ยิน ทักก่อนเพื่อนเลย สวัสดียายเล็กคนงาม สวัสดีรอบสองก็ได้ <laughs> เอ้ย ทักก่อนเพื่อนเลย มาก่อนเมียน้อย เมียหลวงทวงเมียน้อยอยู่ <laughs> เออ มาเป็นกำลังใจให้แกเกี่ยวข้าว